สบายดีพี่น้องวันนี้เม่มาหอนแต่น้องตีพอพี่ค้องคนต่อนไล่ไลพี่น้องเอ้ยสบายดีค้องเท่าไรถึงกับนี่กปลาค้องน้องค้องพระอาจารย์อันอุบลเพิ่นเอาหายมา,ยาหยานไหนมากินน้ำชาไหนมาแบ่งให้กันกินดีอกจจะเอาแก้วนะจ๊ะด้แบ่งแก้วเสียบเสียบไมนะ่น่ะ เจ็บไม่เจบเจแบ่งกันบ่ลายตอนไปกันินตอนไปือคลองบ่ลายมากือคลองลายแต่ลายอันนี้มะพิกซื้อเอาบ่นี่ยเป็นตอเนเอาหาบ่เลยเอื้เห็น่อเอาเก็บมาหาตัวนี้เีคอยซื้อจัดนี่แหละผู้ละผู้ละอยหาซโอ้ผู้ละดอยหาซแบ่งให้เพื่อหน่อได้ด้ทางด้านคนเอามาต่อขาอยู่ในหันเยอยู่ใน เพิ่นปลูกวะเพิ่นปลูกอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นอนมาเห็ดเบี้ยคิวบัดเดี๋ยวเพิ่นก็เอามาต่อยเพื่อนสามเอ้ยเขาใจแบบอ่ะแกอาญาอาญาอาญาสองเหล้วไลไรเพื่อนไหนเอามาอ่เขาบมก็แตเอาหัวขาวจะมาจะให็ดคิวบัดมันหนาเพื่อนบอร์แล้วเพื่อนไหนเอามานี่ขนมนี่ข้องคอยซื้อใจซื้อตัวนี่ข้อง

ไปจะได้มวนยูเบ่เป็นจะได้มวนียูได้เห็นโอ้สต่ปึ้มใจเห็นปฝาจานดิีๆนี่ฮะชื่นใจมวนเห็นน้อยหนึ่งมีความสุขเห็นมาด้งมาแสดงทำน้อยเดียวเด็กเป็นสัวยำแดงกับใบพระสวดมนมดเนาะใบพระสวดมนต์แต่ใบบัวลอยปัติบัสใบปฏิบัตสพอบานย่านในย่านอันนั้นก็อ๋อพ่อมปิกปุ๊กเฉยเนาะ จะไปเห็ดบี้ยอ้อยเบี้ยเห็ดตื่นมาดูเดะมเดิมอ้อยเบี้ยพ่อก็ได้ไปใส่บาดน้ำพึ้นคู้มึงะคุ้มอ่เป็นสังกะริเนาะไม่เป็นสังกะริ๋ไม่แล้วเห็นลายบาสอยู่แล้วพ่อคุ้มก็คุ้มข้าหาเลยไปไปได้กินกินที่อยากกิน

เอาแมวมาขว้า่ไปไหนอีกทีนึงค่ะแต่ันหน่อที่ขงเม่ไวข้างล่างไม่เสร็น้อมันเป็นคุงอันนี้อยู่น้อเอาเอาไปแหงช่วงมาใส่เอางมาใส่ไหมเหรอเออนี่นะนี่แบบิเหรอไม่มาผินีนี่คิงเอ้ย อย you know sí, oh, mm ่ามาเอากะกินมาดุขนมเพื่อว่ามาดักแม่นี่นุ๊กนี่เจ้า่ายมาจะเดียเอาหยังมาบังบังลูกาจาัตูนี้กกระับเอาเนี่ยมานใส่แก้วเนี่ยแก่วแบี่ยเอาสวยมันเส่แจเลยเมลามันแจ่วแ่บมามาเสงบัง แก้วแตบเขากันย่งปั่นนึงมีกระเทาะปานึ่อเอามาจะถไายอย่ไงไของไทยเด้อเด้อน้องเมิ้งอืมเปี้ยวหน่อยเสียดด้วบ้านข้าวเรากินแล้วถวยมั้เอาเจ้าแม่หนอาับวอันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะปอกเปลือกปอกเปลือกมะพริก็ดจำมะพริกอันนี้เข้ามาเห็ดยังป่ะมะพริกใหญ่ใกพริกต้ปีโอ้โหี๊แล้ก็ลออันนั้นช่างอันนี้มันอมะพริกมันเผ็ดอยู่่ะ่าแ้ใจกับตัวนี้มันจะเผ็ดตัวนี้กับ ลอย0บาททุ้งในเออในเนี่ยดอกกรายแบ่งกันดิแบ่งกันครับแลหนึ่งเส้าหาบ่ือเมกมั้งวนน้ายูบ่นมา้ตัวนี้ข้าวหัซื่อขาวถโดนี่บางถีบีเข้ากนเลยเอากรล่ยโอ้เจ้าพ่อมันไหนลายแล้วเก็บยิ่งจดด้วยเนาะยิงไวใปีแต่กระตั้มใช้กระเมี่ว เอาที่เอเข้าวตาเนี่ยเลยเป็นผิดอันนี้เนาะเอามาเบงเขาจะเิีนยสแแบบทั้งหมดเสี่ยมตบะเส่ปาหมดตเวการใ่เขาผ่าเขาจะแส่ปลาเปลายังแบแ่ยังอาหารข้นโตเป็นแนแก้วข้นโตพระอาจารย์เอาที่เบงหางที่แก้ว

เจ้าเจ้าเนียหงายงงเจ้าไหนเจ้าเจ้าเจ้าไหนเจ้าเจ้าเจ้าเนี่บอกดุเออเนียไ่หัเนาะแม่ใจปลาทองลุงตอกเอาค่เวลาคนแกเกต้องต้อง้ปลาี่มุ้งตอกวันนี้แม่ได้ห้าปลาอ่ได้ทองมาปลาปลาเอาตีปลามีเถาะของตักเอาในต ไอได้อาหารเยาะแม่แม่เมือนี้ก่พไปยูวานเดงานนะคไปกินอย่างีนะนคือเจ๊แต่แต่บเห็นบ,บ,บอกเขาเห็ดอาหารนี่เจ็บแต่อ่ะเนาะป็นเเป็น ปติปิฏิใจปุหลาใจแดงกะคุณนี่คนหนึ่งหันลงบนประัาษื่อแล้วแล้วถ้าโอกาสพระอาจารย์ในกระเปพระอาจารย์เข้าขาดยโอ้ยเบาม้วนม้วนน้ำจารยใจปื้งใจแห่งมวลจบแล้วเย็นน้ำจาเบาเึงพระอาจารย์มีิพระดุ

ออกับแม่แหละเนาะพี่น้องเฮาก็สิจะปิดคลิปไปเพียงสมีนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลก์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจเด้อเด้อเพียงเนาะเอากันอีพี่ดำแหละสวัสดีครัแต่เป็นกำลังคิดดอกฟู